ซีครับมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะมาเบิ่ง อ่าฆ้องโบราณ ฆ้องโบราณนี่พลาดสามงวดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ พลาดมางวดที่สามแล้วแตะก้อนนี่หกอ่าแปดงวดนั่น เข้ามาทั้งบนทั้งทั้งบนตลอดแล้วก็มีสามตัวแน่มีสามตัวโต๊ดนะครับเด้อบ่เข้าตรงจากฆ้องโบราณเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มาซองเอาฆ้องโบราณอีกเทื่อนึงครับ เอฟ ซี ครับ ว่าสิเป็นสิได้ตัวใดเห็นตัวใดเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาแต่ว่าแอดเห็นแล้วล่ะครับ เอฟ ซี ครับ สิเห็นตัวเดียวกันบ่เนาะครับเนาะ เห็นไว้แล้วก็เขียนไว้แล้วแล้วย่านลืมนะครับ สิเบิ่งอยู่จุดเก่าแล้วครับจุดเคยได้เลขบนมาตลอด จุดนี้เคยได้เลขบนมาตลอดครับ เอฟ ซี ครับ สองตัวบน สามตัวโต๊ด งวดที่ออก สามตัวโต๊ดนั่นก็ได้ฮอตลางน้ำครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับคุณแม่นะครับเนาะแม่ชีลึกลับกับของโบราณครับ เอฟ ซี ครับ ก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปของของโบราณ นะครับเด้อคัน เอฟ ซี มักก็ค่อยจัดขัดก็ค่อยก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ มักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ อืมเอาบาทนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ซองเมืองคองไปนำกันครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ให้เบิ่งเอาว่า อ่าเห็นคือกันบ่เนาะครับเนาะ ให้แอดแอดก็สิให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนก็ค่อยสิมาเฉลยอีกเทื่อนึงว่าเห็นตัวใด ครับเด้อว่าเห็นตัวใดเนาะครับเนาะ ให้งวดที่แล้ว ปู่เพิ่นก็ให้ครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าแห่ง บ่ว่าหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน นะครับเนาะ บ่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสี่ หนึ่ง แปดครับ เอฟ ซี ครับแต่มันเป็นสี่เจ็ดแปดไปออกสามตัวซะนี่ก็บ่มีคนคิดว่ามันจะเป็นตัวเดียวกันเนาะครับอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาสิให้เบิ่งฆ้องโบราณครับ เอฟ ซี ครับ ของสมัยเก่า สมัยดังสมัยเดิมเนาะครับเนาะ มาตั้งแต่ ว่า ให้ดึงภาพ เอฟ ซี ให้ใกล้ๆเนาะครับเนาะ เห็นตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ค่าเห็นนำกันเนาะครับเนาะ คุณแม่เห็นตัวใดบ่แม่ อืม
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
แม่บ่เห็นติ
อือ บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เบิ่ง
อืม มันนั่นปวดนอนนอนจักหน่อยก่อนเอา เอาบาดนี้ครับ เอฟ ซี ก็นอนให้แล้วเนาะครับเนาะ ปกติเคยได้อยู่ตุ่มฆ้อง มาตลอดเก้างวดก็ได้อยู่ตุ่มฆ้องตลอด พอช่วงหลังๆมานี่ก็อยู่ตุ่มฆ้องบ่เอา มาเบิ่งแต่ทางอื่น อ่าเบิ่งแต่ทางอื่นแต่ว่าตัวมันชัดที่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วนี่ก็สงสัยอยู่ดอก เพราะว่า เห็นอยู่ไสวะติ งวดที่แล้วเราเห็นอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวสิหงายเบิ่งเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวนั้นเห็นอยู่ตรงข้อ
เอฟซี ครับงวดที่แล้วก็เห็นอยู่สิ แต่ว่าบ่เอา นะครับ เห็นอยู่สิบ่เอา จักสิเอาใส่ตัวใดว่าซั่นเพราะว่ามัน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 เป็นตัวนี้มันเป็นมาตรโดนน่ะเนาะครับเนาะนี่พี่ครับเนี่ย มันเป็นมาตรโดนเลขเจ็ดตัวนี้ตัวใหญ่นี่ จักสิเอาใส่ตัวใดว่าซั่นก็เลยว่าไปเอาอยู่หม่องเก่านะครับเด้อ อันนี้ในใต้ท้องใต้ท้องของฆ้องนะครับเนาะ ว่ามันเลขกระจัดกระจายโพดว่าซั่น จับไปก็เลยบ่ถือ ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ สิมา ให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้หงายตัวใดขึ้นละเมื่อกี้หงายตัวนี้ขึ้นจังซี่แล้วเนาะ เออแม่นละครับ หงายขึ้นจังซี่อยู่ลักษณะนี้ ครับ อยู่ในตุ่มฆ้องนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ตุ่มฆ้องเห็นอยู่สองหม่องนะครับเนาะ ตุ่มฆ้องหัน เบิ่งที่แรกหันเห็นเป็นเจ็ดศูนย์ห้านี่ครับ เจ็ดกับหนึ่งมันคล้ายๆกันบาดนี้เขียนลงให้เบิดเลย แต่ว่า เอฟ ซี ต้องไปตัดเอาสองตัวเอาเนาะครับเนาะ เจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกันเป็นเจ็ดศูนย์ห้าหรือหนึ่งศูนย์ห้าครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ตัดเอาสองตัวเอา บาดนี้ศูนย์ ตัวนี้ เป็นศูนย์ อ่าเป็นห้าศูนย์เก้า เลขตัวนี้ครับนี่ห้าศูนย์เก้าตัวเหลืองๆนี่เป็นเก้าครับ ตัวขาวๆนี่เป็นห้าแล้วก็อยู่กลางเป็นศูนย์ นะครับเนาะห้าศูนย์เก้า ก็เลยลงให้เบิดเห็นอยู่สองหม่องครับ เอฟ ซี ครับ เป็นห้าศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ห้าหรือเจ็ดศูนย์ห้าคล้ายๆกันอันนี้ฆ้องโบราณนะครับก็ตัดสองตัวเอาสองตัวก็บ่มีหลายดอกครับอยู่ที่ครับมีศูนย์ห้า ห้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้คือหลายแท้ละ เอาไปเอามาตัดออกไปคือมีหลายเนาะเอาที่ตัดให้แค่สามหางนะครับเอฟ ซี ครับ มี หนึ่งห้า เจ็ดห้า แบบเนาะ เก้าห้า ห้าเก้า อืม ตัดเอาไว้ซ้ำนี้ครับ เอฟ ซี ครับเอาไปเอาไปลงเอาเด้อครับเด้อห้าเก้าเก้าห้าห้าหกหกห้า เพราะว่าตามที่แอดเห็นเนาะครับเนาะแต่คุณแม่เพิ่นว่าบ่เห็นแม่ชีน้อยเห็นตัวใดไหมเนาะแม่ชีน้อย
บ่มืดตึ๊บ
มืดตึ๊บอืมเอาแม่ชีน้อยก็มืดตึ๊บคือกันครับ เอฟ ซี ครับ
มองก็เห็นบัด
อืม
เห็นห้าเจ็ดอีกละ
คุณแม่เห็นห้าเจ็ดบ่บาดนี่ เอาห้าเจ็ดกับตัวเดียวกัน
คือมาเห็นแต่เลขห้าเจ็ดแต่ว่า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับคุณแม่เห็นห้าเจ็ด เห็นชัดบ่แม่
เห็นซัดค่ะ
อืมตัวใดก็แม่
ห้าเจ็ดตัวเดียว
ห้าเจ็ดตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับอืม อ่า ตัวที่แอดเห็นเป็นเจ็ดศูนย์ห้านาะครับเนาะหนึ่งศูนย์ห้าอยู่ตุ่มคลองนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเลขอยู่ข้างๆเทิงเทิงเทิงตุ่มคลองลงไปหันเป็นเห็นเป็น ห้าศูนย์เก้านะครับเนาะมาเห็นแวบ เบิ่งคักๆกับ อ่าชัดคือกันอยู่เบิ่งไปเบิ่งมาตาลายเป็นตัวอื่นครับ เอฟ ซี ครับแอดที่เอาตัวแรกตัวที่เคยเห็นนั่นแหละเนาะครับเนาะ อืม
เราก็เห็น
มันก็เห็นบ่แม่
จ้ะ
แม่เห็นอยู่ใส่สี่ให้เบิ่งได้แม่
เด้ นี่นี่กันนี่
โอ้ครับแม่เห็นอยู่หันติ อืม
ห้าเจ็ดตัวเดียว
ห้าเจ็ดตัวเดียวอ๋อคุณแม่เพิ่นก็เห็นห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลยครับเพื่อ เอฟ ซี ครับก็มีตามที่แอดก็เห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ อืมเอา เอาเห็นชัดเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเลขคุณแม่เห็นอยู่บางหัน ห้าเจ็ดบ่แม่ให้เจ็ดห้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดแต่ว่าเลขอยู่ในตุ่มคลองนี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาอย่างสี่ล่ะ
เห็นตัว
ขอทูบเนี่ยอันนี้อันเดียวเนี่ย สี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
อืมที่ไหนเคยเห็น
ครับนี่ครับ
เห็นชัดชัดเออนั่นแหละ
นี่
ฉันเห็นอยู่หันละห้าเจ็ดตัวเดียว
ครับ อืมห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวเดียวว่าซั่นแม่เห็นแม่เห็นเนาะครับเนาะอันนี้ อ่าหนึ่งนี่ศูนย์อยู่ตรงกลางนี่ครับอยู่ที่ครับ หนึ่งกับเจ็ดคล้ายๆกัน ศูนย์ห้านะครับเนาะ หนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าเจ็ดศูนย์ห้าแต่ว่าตัวนี้ครับอยู่ซี่ครับนี่ ตัวนี้ยักใหญ่นะยักน้อยนี่ นี่ห้าครับอยู่ซี่ครับนี่ ตัวนี้เป็นห้านี่ครับตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวก็เก้าตัวเหลืองๆนี่เป็นเก้านี่ครับอยู่ซี่ครับนี่ แต่ว่าตัวนี้ออกขาวๆสีเขียวๆเล็กน้อยนี่เป็นศูนย์ ตัวนี้มองเห็นแต่ที่แดงเป็นเลขห้า แต่ว่าเบิ่งในกล่องจักสิเป็นเลขอีหยัง นั่นในเลขมันกล่องกับเลขเบิ่งข้างนอกเป็นเลขห้าครับอีดีครับอยู่ซี่ครับห้าศูนย์เก้าเหลืองๆนี่เก้า นี่ตัวนี้กลมๆนี่ศูนย์ตัวนี้เป็นห้าครับหรือว่าผมคนอาจจะว่าเห็นศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเอสเดี๋ยวเห็นเป็นห้ามันมีหัวอยู่นี่หน่อยนึงนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ มันเทิงนี่ ก็เลยลงให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะเป็น ห้าศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวครับ เอฟ ซี ครับกับสำหรับตัวเลขชุดนี้เนาะครับเนาะจากฆ้องโบราณได้เลขสามตัวมาอยู่สองชุดแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันหมดคือเจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า เก้าศูนย์เก้าหรือว่าเก้าศูนย์ห้าตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับตัดสองตัวก็มีหนึ่งห้า เจ็ดห้า ห้าเก้าแค่นั้นครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งห้า เจ็ดห้า ห้าเก้าแค่นั้นครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ศูนย์ห้าให้ให้เอานะครับเด้อเพราะว่ามันมันย้ำเนาะครับเนาะอ่าเพราะว่ามีศูนย์ห้าหลายครับ เอฟ ซี ครับปฏิว่าบ่ลงให้ก็บ่ซื้อปฏิว่าอีกเด้อนะเอาเดี๋ยวลงให้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับอ่ะศูนย์ห้า ห้าศูนย์กลับเอาเด้อครับเด้ออ่าเอาก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นฆ้องโบราณอ่างวดนี้เน้นไปที่ศูนย์ห้าครับพี่ซี่ครับเพราะว่าเบิ่งตัวใดมันก็เป็นศูนย์ห้าน้ำกลเนาะครับเนาะมีแต่เก้าศูนย์ห้าทันที่เป็นตัวกลับนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะเอาขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ